จากเหตุการณ์รอบที่แล้ว เห็นไหม งอเลยแล้วดูหัวน็อตหัวน็อตหายไปเลยอ่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car นี่กลับมาเจอกันอีกแล้ว EP นี้เป็น EP อัปเดตรถครับต้องขอบคุณมากเลยครับสำหรับ EP ทดลองผลตอบรับก็โอเคดีมากเดี๋ยวพี่รอบหน้ามีคนบอกว่าเย็นสุดแล้วอยากเห็นจุดเดือดสุดจุดเดือดสุดนี่ต้องใช้เวลานะไม่รู้ว่าต้มแล้วไฟมันจะลุกเปล่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะทำให้ดูนะครับสำหรับการทดลองจุดเดือดของน้ำมันนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้อัปเดตอะไรบ้างเมียบ่นแล้วอ่ะเมื่อวานเมียเห็น Facebook เมียบอกหรือทำไมเอาล้อออกมาอีกทำไม <laughs> โอ้โห เราก็อยากจะอัปเดตดิรถมันต้องพร้อมนี่เพราะเดี๋ยวเข้าป่าใหญ่ไปเจอกับแก๊งหัวหินนะไปเจอช่องมดเขียวชมภัยไปเข้าป่าใหญ่ด้วยกันเราจะน้อยหน้าไม่ได้ต้องว้ามว้ามว้าม ว้ามว้ามว้ามแต่มีโครงการกันไว้แล้วว่าเราจะได้เข้าป่ากันแต่ตอนนี้มันติดโควิดก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับรักษาสุขภาพกันให้ดีนี่เป็นห่วง FC ทุกคนใครอยู่บ้านว่างๆก็เข้ามาดูคลิปช่องพี่คอมเมนต์ใต้คลิปก่อนดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อไปแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจ Chuchat Crazy Car นะครับใน Facebook แล้วก็ Facebook พี่ก็ชูชาติวิราวันจันทนุชมีคำถามอะไรอยากถามก็ส่งมาใน message ได้เลยนี่ครับเพื่อนอาจจะเต็มแต่ message มันสามารถรับได้ส่งมาถามว่าพี่รถผมเป็นนู่นนี่นั่นถ้าพี่ตอบได้พี่ก็จะตอบให้นะครับถ้ามีเวลาพี่จะเข้าไปตอบให้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเลยดีกว่า โอ้โหล้อออกมาอยู่ข้างนอกได้ยังไงเนี่ย มาทั้งเพลาเลย เห็นไหมครับทุกคนล้อออกมาอยู่ข้างนอกทั้งเพลาเลยอันนี้ไม่ได้เรียกกันล้อนะนี่ออกมาทั้งเพลานี่คือข้อดีของรถวางคานเวลาเราจะซ่อมบำรุงจะอะไรเงี้ยก็กิ้งออกมาเลยง่ายดีถ้าเป็นปีกนกต้องถอดแยกปีกนู่นนี่นั่นนะครับวุ่นวายพอเป็นรถวางคานก็นี่ล้อออกมาให้เหลือแนบห้อยไว้แนว นะครับแล้วก็ลากเพลาออกมาทั้งเส้นเลยทุกคนคงงงนี่คงคิดว่าพี่จะเปลี่ยนคานใหม่ใช่ไหมไม่ได้เปลี่ยนครับใช้คานเดิมแต่เอามาเลาะทิ้งเอามาแก้ตำแหน่งที่มันติดหินเพราะว่าคลิปที่แล้วที่เข้าหุบกระหังอะครับทุกคนก็เห็นใช่ไหมที่เครื่องเสร็จแล้วเข้าป่า EP แรกเลยอะที่มันไปเกยหินอยู่กลางน้ำอะ ไอตัวสแลกเราอ่ะมันลงไปจิกหินพอมันจิกหินมันก็เลยไปไม่ได้มันเป็นสแลกยึดน็อตล่าง4ตัวเราก็เลยแก้ให้มันเป็นตัว U อย่างนี้มาพี่ทำให้ดูดูดิจากเหตุการณ์รอบที่แล้ว เห็นไหม งอเลยแล้วดูหัวน็อตหัวน็อตหายไปเลยอ่ะเนี่ยครับนี่คือสาเหตุที่ทำให้รถเราติดนะทุกคนก็คงจะคิดว่าพี่ชาตินี่อ่อนใช่ไหมติดหินติดกลางน้ำจริงๆแล้วนี่แหละครับปัญหาจริงแล้วปัญหาเนี่ยเราวางโครงการไว้แล้วว่ามันต้องเจอแน่แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเจอเร็วขนาดนี้เจอแค่ป่าแรกเลยโอ้โหเล่นสเละเทะหมดเลย
มันจะจนเกินที่ใจจะทน
อายกันทั้งทุ่งน้ำอ่ะ ขาไปพี่ติดขากลับป๋าติดคนละรอบกลับมาแล้วก็เลยมาอัปเกรดรถใหม่นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะเข้าป่าใหญ่อีกรอบก็คงจะไม่มีที่ไหนคงจะเป็นที่เดิมมันก็จะไปเหมือนกับล้อหลังนี่มันจะไปเหมือนแบบนี้ มันจะไปเหมือนแบบนี้พอเวลาเราโดนหินน่ะ หินมันก็จะลื่นผ่านนี้ไป มันก็จะไม่จิกเพราะว่าปกติแล้วอ่ะมันเป็นสแลกเหลี่ยมอ่ะมันจะล้อจากข้างบนลงไปแล้วน็อตมันก็จะไปอยู่ใต้เพลาใช่ไหมครับพอเวลาเจอหินมันก็จะจิกเลยเสร็จเลยทีนี้เรียบร้อยเลยเราก็เลยเปลี่ยนใหม่กลับมาเลาะออกมาแล้วเดี๋ยวใส่เป็นตัว U โอเคเดี๋ยวไปทำกันต่อเลยแล้วไปดูตอนเสร็จเลยว่าเสร็จออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง โอเคเมื่อกี้เจียเสร็จแล้วครับเนี่ยกิ้งล้อเล่นได้แล้วก็เจ๋งเลย สำหรับรถที่มันวางคานเห็นไหม ว้า เดี๋ยวเราก็กิ้งกลับเข้าไปเดี๋ยวเราทำสีให้แห้งก่อนนะสีมันยังไม่แห้ง โอเคเดี๋ยวเวลาเข็นล้อเข้าที่ไป โอ้ยเข็นเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เฮ้ยทำงานคนเดียวนี่มันลำบากจริง
ไม่อยากทำให้ลำบากใจ อยากจะเป็นเพื่อนเธอต่อไป
เฮ้ยทำงานคนเดียวนี่มันลำบากจริง โอเค เป็นไรพี่ทำไมต้องดัดตอนแรกมันเข้าไม่ได้อะ
เออไม่ได้
สัตว์เอ้ย
มันเข้าได้แต่ว่ามันไปบานเพลาตัวเสื้อเพลามันหนา
งานหยาบ ใช่เพราะว่าเรา ไปเปลี่ยนตำแหน่งใหม่มัน
เรา DIY อยู่แล้ว
โอ้โหสัตว์ไฟลุกขนาดนี้กล้องไหม้พอดี
มีของมันก็ดีอย่างเงี้ย
ค่าความแข็งมันอาจจะหายไปแต่เข้าได้เลยวุ้นแต่มันงบมาเยอะแล้วนะ
ต้องงมไม่ใช่เวลานั้นแล้วไม่รู้มันจะถ่างตัวอีกหรือเปล่าพี่ว่าถ้าดึงข้างๆนู้นมาช่วยเผื่ออาจจะชัวร์กว่าเพราะว่าเวลาเราตีแล้วเหล็กตัวนี้อาจจะถ่าง
อ๋อถ้ามันเข้าไม่ได้เราก็ไปอ้าอีกก็ได้
ยาก
เหรอทางนี้แค่นี้แหละวันนี้เข้าไปเยอะแล้วอ๋อ
ไม่ใช่ตอนนี้มันหลวมยังหลวมไหม
โอ้โหหลวมโคตรโคตรเนี่ย
ไม่ใช่ตอนที่เราไปเข้าเพลาเงี้ยเพลาแกจะถ่างตัวออกอีกนะมันจะถีบตัวนี้ ถ่างมาที่จริงต้องดึงทางนู้นกลับมาหน่อยล้นฝั่งนู้นอีกหน่อย
ตามใจอาจารย์ เอายัง
เอาไหม
อุ้ยหมาแล้ว
เอา ลองเอาแล้วสวมกันอย่าเพิ่งดับไฟสวมให้มันหลวมให้มันติดในให้มันติดเชือกให้มันติดในอ่ะ
โอ้โหนี่ก็ติด
โอเคโอเคนะพอดีพอดีนะได้เพราะว่าเดี๋ยวมันทางออกพอดีอ่ะ
โอเคได้ไหม เยี่ยมทีหลังรอให้มันเย็น กำลังสวยกำลังสวยเสร็จแล้วเสร็จแล้วทรงสวยเลย
แหนบไม่โป่งเยอะด้วย
ข้างหน้าเข้าได้พอดีเลยยูเยอะ
ทีแรกไอ้ตัวนั้นมันประคองไม่ลงเลยไอ้นี่มันยังหนีตัวออกมาหน่อยไงก็คือตามแนวของมัน
ยูเยอะนี่ได้แล้วเนี่ยจุดที่แก้ไปนะครับหายแล้วสองข้างเป็นยูหมดแล้ว เมื่อก่อนเป็นสี่เหลี่ยมเดี๋ยวต้องใส่เพลากลางเพลากลางไม่ดอก
ติดเหมือนเดิมแหละ
ฮะ
ติดเหมือนเดิม
ทำไมอ่ะ
คนขับอ่อนคนขับอ่อน
ไม่เคยต้องเสียใจ อย่างนี้เลย
แขวนเดิมแขวนกระโปรงไปเกียร์กระโปรงหลังทิ้งด้วยนะก่อนเข้าเดี๋ยวปะแตกเดี๋ยวแตก
กระโปรงหลังอยู่นู่น
เดี๋ยวแตกไอ้ตรงนั้นอ่ะ
อันนี้ชอบเอากระโปรงถูแต่ต้องไปนี่ว่า
ชอบกระโปรงถูหินไม่รู้เป็นไร
ตะกร้อเหล็กครอบ
<laughs>
แต่ตะกร้อครอบหน่อย
โอเค
นี่มันก็ลื่นขึ้น
ลื่นขึ้น
นี่มาเสถียรไงคืออย่างน้อยโดนผมได้เห็นมันรุดไปเลยไงไม่มีหัวน้อย
ต้องระวังเพลา
เนี่ยดูได้ขับไปที่นี่โก่งเลยในคนเราเนี่ยดูเลย
ให้จิก
เอ๊ะน้องไม่เชื่อมองด้านข้าง
น่าจะกระแทก น่าจะกระแทก
ไอสัตว์
พุ่งถอยหลังอ่ะ
โกงหนีไปเลยอ่ะเดี๋ยวเราต้องเราเอามาดูใหม่ตอนนี้เอาแค่นี้ไปก่อนเนี่ยได้ทรงแล้วเดี๋ยวดูพอเอาแผ่นแอดออกแผ่นหนึ่งเห็นไหมครับแอดใหญ่เอาแอดใหญ่ออกไปหนึ่งแผ่น หน้าเต้ลงมาเป็นนิ้วเลยนะ นิ้ว2นิ้วได้แล้วก็ย้ายรูแหนบกลับไปที่เดิมตำแหน่งเดิมตอนนี้ center โช้คตรงปุ๊บอะไรก็โอเคดีหมดแล้วน่าจะดีขึ้นลองดูทรงข้างๆนี่เป็นไงบ้างหน้าจะเตี้ยลงมาหน่อยนะ โอ้น่าจะง้ำลงมานิดนึงโอเคสวยดีเหมือนรถทรงซิ่งเข้าไปผลสรุปก็คือเปลี่ยนจากไอ้ที่เป็นน็อตโผล่มาข้างล่างเป็นตัวยูขึ้นไปข้างบนแล้วก็ใส่ยางบัมใหม่นะกันไม่ให้มันกระแทกแล้วก็ตัวยูกันไม่ให้มันติดหินนี่เปลี่ยนสองข้างแล้วตัวนี้ก็เวลาเจอหินก็จะลู่ไปเป็นไงว่างทำต่อไปเสร็จแล้วเหลือใส่สายเบรกไล่น้ำมันเบรกแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนล้ออีกแล้วก็ซีลเฟืองโอ้อีกหลายอย่างเหมือนกันโอเคครับวันนี้ก็พอแล้วมั้งงานเยอะเลยรถรั้วก็ต้องทำคลิปรีวิวรถรั้วนะครับโอ้โหที่เรียกร้องกันมาทั้งช่องพี่ช่องพี่ยิ้มเลยยังไม่ได้ทำให้นะเดี๋ยวว่างๆแล้วจะทำให้นะตอนนี้เจ้าของรถหลังเสียดูเลยก็ใครที่มี offroad ก็ลองไปแก้ดูนะครับสำหรับรถที่มีปัญหาเกี่ยวกับติดหินติดอะไรเงี้ยแต่คนที่ไม่ได้เข้าป่าใหญ่คงไม่ค่อยเจอปัญหาเข้าอุทยานไม่ค่อยมีแต่อย่างพี่มันเข้าป่าข้างในมันมีโอกาสเจอหินใต้น้ำมีโอกาสเจอร่องหินอะไรเงี้ยเราก็แก้ไปให้มันดีซะมันจะได้ไม่มีปัญหาวิ่งมันจะได้โอเคส่วนเรื่องอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วพร้อมที่เข้าป่าใหญ่แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าทริปนี้จะไปป่าไหนนะครับรถพร้อมมากนี่อย่างเงี้ยว่างก็ต้องแก้ไปเรื่อยตอนนี้ช่วงล่างน่าจะเสร็จเรียบร้อยละเดี๋ยวเหลือเปลี่ยนแค่ลูกปืนล้อกับซีลเพลาหน้าก็จบเลยไล่น้ำมันเบรกขับได้ปกติเหมือนเดิมรื้อหลายวันไม่ได้เมียบ่นนี่รื้อ2วันเองนะเมื่อวานรื้อวันนี้ประกอบเมื่อวานไม่ได้ถ่ายตอนรื้อให้เข็นล้อออกมา โอเคถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำต่อไปสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP อัปเดตคาริเบียนครับว่ากลับไปจากป่าที่แล้วทำอะไรไปบ้างวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย